มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ได้จัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มสู่ความห่วงใย มอบความจริงใจสู้ภัยฤดูหนาวค่ะ โดยได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน ที่บ้านทานทองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ จัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มสู่ความห่วงใย มอบความจริงใจสู้ภัยฤดูหนาวด้วยการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับครอบครัวของนางเมแซ่ย่าง อายุ เก้าสิบสาม ปีนะคะ ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบาง พิการทางการได้ยินเสียง รวมทั้งเดินไม่ค่อยสะดวกค่ะ โดยได้พักอาศัยอยู่กับครอบครัวรวม สาม คน และเข้าเยี่ยมเยียนนางเยี่ยย่างสว่างธนานันท์อายุ แปดสิบเก้า ปี ซึ่งก็เป็นกลุ่มเปราะบาง พิการทางการได้ยินเสียง และเดินไม่ค่อยสะดวก และพักอาศัยอยู่กับครอบครัวอีก เจ็ด คนค่ะ ซึ่งทั้งสองรายนะคะมีฐานะค่อนข้างยากจนค่ะ การดำรงชีวิตประจำวันก็มีความยากลำบาก ไม่มีรายได้ประจำ ครอบครัวจึงจำเป็นต้องอาศัยการรับจ้างทั่วไป เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบความทุกข์ยาก ทางหน่วยค่ะจึงได้มอบผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพบก พร้อมทั้งได้ให้กำลังใจกับครอบครัว โดยยินดีที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถ ทางนี้สองครอบครัวก็ได้กล่าวขอบคุณทหารที่ได้นำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้นะคะ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอื่นใด แล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ